Hi, hello everyone. Welcome to my channel. I am Teacher Baitoey สวัสดีค่ะ คุณครูใบเตยเองนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ สิบ ประโยคง่ายๆนะคะ วันนี้จะมาบอกเรื่องการออกเสียงด้วยค่ะ มีผู้ปกครองหลายท่านถามมาว่าเราจะเริ่มต้นพูดภาษาอังกฤษกับลูกได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ผู้ปกครองจะต้องมั่นใจก่อนค่ะว่าออกเสียงได้ถูกต้อง ทำไมสำคัญแค่ไหน เพราะว่าอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะคะ การความสำคัญของการออกเสียงภาษาอังกฤษก็คือทำนองเสียงนะคะ ทีนี้เตยไปค้นพบนะคะว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษและทำและจังหวะดนตรีนะคะ มันมีความเชื่อมโยงกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ประโยคแรกนะคะที่เตยได้ให้ไว้ก็คือเป็นการปลุกลูกอ่าลูกจ๋าตื่นนอนได้แล้วจ้า เราใช้คำว่า baby wake up it's time to get up baby wake up it's time to get up อ่าทีนี้เราเอาจังหวะมาใส่นะคะ baby wake up it's time to get up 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 โอเคค่ะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ อ้าว มาดูกันเถอะ ไปล้างหน้ากันเถอะนะคะอ่ะ let's go to wash your face let's go to wash your face อ่าออกเสียง C E นิดนึง ออกเสียงเพราะว่าของเราจะคล้ายๆกับสอเสือนะคะ face นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สามนะคะ ล้างหน้าแล้วก็แปรงฟันด้วยนะอ่า wash wash your face and brush your teeth อ่า wash your face and brush your teeth อ่าคำนี้จะออกเสียงยากนิดนึง ตัว T the T E แล้วก็ T H T H the เอาลิ้นมาแตะที่ลิ้นมาที่ที่ฟันข้างบนนะคะ teeth นะคะ ด้วยความที่มารยาทไทยเราจะไม่แลบลิ้นออก เพราะว่าจะถือว่าไม่สุภาพ แต่ภาษาอังกฤษการที่เราแลบลิ้นออกมันจะทำให้เราออกเสียงได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ประโยคที่สี่นะคะ get dressed get dressed get dressed โอเค ต่อไปห้านะคะห้าที่ให้ไว้ก็คือใส่แต่งตัวกันเถอะ อันนี้ก็คือให้ไว้หลายอันก็คือใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกง หรือจริงๆใช้ทีเชิ้ตก็ได้นะคะ หรือเป็น pants pants ตรงนี้หมายถึงกางเกงขายาว shorts หมายถึงกางเกงขาสั้นนะคะ Put on your shirt put on your shirt put on your skirt put on your skirt put on your pants oh sorry อันนี้ออกเสียงไม่ถูก ขอโทษค่ะ Put on your pants put on your pants put on your shorts put on your shorts ทำไมต้องมี s เพราะว่ากางเกงมีขาสองข้างนั่นเองนะคะ ต่อไป หก ค่ะ ทานข้าวเช้ากันเถอะ Let's have breakfast let let's อ่า ตรงนี้เป็นมันมาจาก let's us have breakfast นะคะ Let's have breakfast. Let's have breakfast. Let's have breakfast จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราเอาจังหวะมาช่วยไกด์ให้เรารู้ว่ามันมีเสียงสูงต่ำเฉยๆนะคะ โอเคนะต่อไปค่ะ ใส่รองเท้าค่ะ Put on your shoes. Put on your shoes. ข้อแปดค่ะ ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว เด็กๆจ้า It's time to go to school. It's time to go to school. คำว่า time อ่าคำนี้บ้านเราจะออกเป็น time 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 ใช่ไหมคะ มันออกเสียงสระไอ time นะคะ ต่อไป เก้า ค่ะ มีความสุขนะ Have fun and have a good day. Have fun and have a good day นะคะ เราจะไม่ค่อยออกเสียงจะพอเราไปฟังจริงๆ มันจะไม่ออกเสียง good นะคะ เป็น good it's good ประมาณเนี้ยนะคะ ต่อไป สิบค่ะ Bye เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ Bye. See you in the evening. Bye. See you in the evening นะคะ evening นะคะทำไมเราใช้คำว่าอะไรนะ in the evening ใช้ the เพราะว่าตัว e ออกเสียง a นะคะ อะไรก็ตามที่ออกเสียง a e i o u ข้างหน้าที่เป็น the เนี่ยเราจะออกเสียง the ทันทีนะคะ โอเคค่ะ สิบ ประโยคง่ายๆค่ะนะคะ เอาให้ผู้ปกครองไปฝึกกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ